สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเนื้อหากันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนังสือคู่มือวัยชราของครูธรรม วงษ์แสงทอง ท่านมีประสบการณ์เยอะนะครับ ทั้งด้านพุทธศาสนาและก็การศึกษาด้วย หนังสือเล่มนี้เอ่อเหมือนเป็นเพื่อนนำทางให้เราเข้าใจช่วงสูงวัยมากขึ้น
ค่ะ เป็นหนังสือที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าผสมผสานเอ่อมุมมองทางจิตวิทยา เข้ากับหลักธรรมทางพุทธศาสนา แล้วก็พวกหลักการพัฒนาตัวเองได้ คือลงตัวมากๆ เป้าหมายหลักๆ เลยก็ไม่ใช่แค่ให้ข้อมูลนะคะ แต่เหมือนกับว่าสกัดเอาแนวทางปฏิบัติ ที่เราเอาไปปรับใช้ได้จริง เพื่อสร้างความสุข สร้างความหมายในชีวิต แม้ต้องต้องเจอความเปลี่ยนแปลงของวัยชรานะคะ
อือหือ ผู้เขียนเปรียบเทียบไว้ดีนะครับ เหมือนอ่านคู่มือว่ายน้ำอย่างเดียวไม่พอ ต้องลงน้ำเอง ฝึกเองถึงจะว่ายเป็นจริง
ใช่เลยค่ะ
ๆ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ จุดแรกเลย การเผชิญหน้าแล้วก็ยอมรับความเปลี่ยนแปลง อันนี้เป็นเรื่องที่เอ่อคงเลี่ยงไม่ได้นะครับในวัยชรา ทั้งร่างกายที่เปลี่ยนไป ความรู้สึกข้างในด้วย
ค่ะ ประเด็นสำคัญที่หนังสือเขาเน้นมาก ๆ เลยก็คือ วัยชราเนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องการสูญเสียหรือว่าความเสื่อมถอยนะคะ แต่มันเป็นโอกาสสำคัญเลยที่เราจะเติบโตทางด้านจิตวิญญาณได้ แน่นอนนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายอย่างเช่นเอ่อความแข็งแรงที่ลดลง ปัญหาสุขภาพต่างๆ อันนี้เป็นเรื่องจริง หรือแม้แต่อารมณ์ที่อาจจะเปราะบางง่ายขึ้น
ครับ แล้วเครื่องมือแรกเลยที่หนังสือแนะนำให้เราใช้รับมือกับความเปลี่ยนแปลงพวกนี้คืออะไรครับ
หัวใจหลักจริง ๆ ก็คือการยอมรับค่ะ ในหนังสือจะเชื่อมโยงเรื่องนี้กับหลักอนิจจัง หรือความไม่เที่ยงในพุทธศาสนาเลยนะคะ พอเราเข้าใจว่าเออทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา มันก็จะช่วยคลายความยึดมั่นถือมั่น อย่างเช่น เราเคยหนุ่มสาว เคยแข็งแรง สุขภาพดีมากๆ พอเราไม่ไปยึดตรงนั้นแน่นเกินไป ความทุกข์จากการเปลี่ยนแปลงก็จะน้อยลงค่ะ
อ๋อ เข้าใจละอนิจจังแล้ว นอกจากนั้นนะครับ มีอะไรอีกไหมครับ
ก็จะมีเรื่องการปรับทัศนคติเชิงบวกค่ะ แต่ไม่ใช่แค่การมองโลกสวยๆ ลมๆ แล้งๆ นะคะ แต่เป็นการฝึกมองหาแง่มุมดีๆ หรือความหมายใหม่ๆ ในสถานการณ์ปัจจุบันที่เราเจอ อย่างเช่นเอ่ออาจจะมีความสุขกับการใช้ชีวิตที่มันช้าลง หรือหาความสุขง่ายๆ จากกิจกรรมที่ไม่ต้องใช้แรงเยอะ แล้วก็แน่นอนพื้นฐานสำคัญมากๆ ก็คือการดูแลตัวเองค่ะ
อือฮึ
ทั้งออกกำลังกายให้มันเหมาะกับสภาพร่างกายเรานะ แล้วก็เรื่องอาหารการกิน อันเนี้ยมันเหมือนเป็นการแสดงความรักความใส่ใจต่อร่างกายเราที่ยังอยู่นี่แหละค่ะ
ครับ พอเราเริ่มยอมรับความจริงได้ ดูแลตัวเองได้ดีขึ้นแล้ว ก้าวต่อไปก็คือการใช้เครื่องมือสร้างสุขภาวะทางใจ อันนี้หนังสือแนะนำอะไรบ้างครับ เห็นว่ามีทั้งแนวพุทธแนวจิตวิทยาเลย
ใช่ค่ะ มีเครื่องมือที่จับต้องได้หลายอย่างเลย ถ้าเป็นมุมพุทธศาสนาก็คือหลักอริยสัจสี่ อันเนี้ยจะช่วยให้เราเข้าใจธรรมชาติของความทุกข์ เช่น การแก่ การเจ็บ การตาย แล้วก็เห็นหนทางที่จะจัดการกับทุกข์นั้นได้ ไม่ใช่การหนีทุกข์นะคะ แต่คือเข้าใจแล้วก็อยู่กับมันอย่างเป็นสุขได้
การฝึกสติ ฝึกสมาธิ อันนี้น่าจะเป็นเครื่องมือสำคัญมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ
สำคัญมากค่ะ การฝึกสติไม่ว่าจะรูปแบบไหนเลยนะ นั่งสมาธิ เดินจงกรม หรือแค่ง่าย ๆ เลย คือฝึกรู้ตัวในชีวิตประจำวัน เช่น รู้รสอาหารที่กิน รู้ลมหายใจเข้าออก มันช่วยดึงใจเรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน ลดความฟุ้งซ่าน ความกังวลเรื่องอดีตเรื่องอนาคตได้ดีมาก แล้วก็มีอีกอันคือการเจริญเมตตาค่ะ คือฝึกส่งความปรารถนาดีให้ตัวเอง ให้คนอื่น อันเนี้ยน่าสนใจตรงที่ว่ามันช่วยลดความรู้สึกขัดแย้ง หรือความขุ่นเคืองใจ ที่บางทีมันอาจจะเกิดขึ้นง่ายในวัยที่เราอาจจะต้องพึ่งพาคนอื่น หรือรู้สึกถึงข้อจำกัดตัวเองอะค่ะ
ครับผม แล้วในส่วนของหลักจิตวิทยาล่ะครับ มันมาเสริมกันยังไงบ้าง
ส่วนนี้จะเน้นไปที่การจัดการอารมณ์ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ อย่างเช่นเทคนิคการผ่อนคลายเวลาเครียดๆหรือการฝึกปล่อยวางเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้จริง ๆ แล้วก็ให้ความสำคัญกับการสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดี อันนี้สำคัญมาก ผ่านพวกทักษะการสื่อสาร เช่น การฟังอย่างลึกซึ้ง การแสดงความเห็นอกเห็นใจกัน ซึ่งจำเป็นมากๆเลยในการอยู่กับครอบครัวกับสังคมค่ะ
ฟังดูแล้วเครื่องมือพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นแนวพุทธหรือจิตวิทยา มันก็เหมือนจะส่งเสริมกันไม่ได้แยกกันชัดเจนนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการเอาเครื่องมือเหล่านี้มาบูรณาการใช้ร่วมกัน เพื่อเป้าหมายเดียวกัน ก็คือสร้างชีวิตในวัยชราให้มีความสุขแล้วก็มีความหมาย ซึ่งก็นำไปสู่ประเด็นถัดไปที่หนังสือให้ความสำคัญเลยค่ะ
การสร้างความสุขและความหมายในชีวิตอมองค์ประกอบสำคัญสำคัญที่หนังสือพูดถึงมีอะไรบ้างครับ
มีหลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกคือความพอเพียง การรู้จักยินดีกับสิ่งที่เรามีอยู่ ไม่ต้องไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น หรือกับอดีตของตัวเอง อันนี้ช่วยให้ใจเรามีความสุขได้ง่ายขึ้นเยอะเลย ถัดมาก็คือความสัมพันธ์ค่ะ การมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อน หรือคนในชุมชน การเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับอย่างสมดุล อันนี้เป็นแหล่งพลังใจสำคัญเลยนะคะ
แม้จะอายุมากขึ้นแล้ว การพัฒนาตัวเองก็ยังยังจำเป็นอยู่ใช่ไหมครับ
จำเป็นค่ะ แต่เป็นการพัฒนาในรูปแบบที่มันเหมาะสมกับวัยนะคะ อาจจะเป็นการเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ ที่เราสนใจ แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ หรือการตั้งเป้าหมายง่าย ๆ ในแต่ละวัน พอเราทำอะไรสำเร็จเล็ก ๆ น้อยๆ มันก็ช่วยสร้างความรู้สึกมีคุณค่า มีความหมายได้ค่ะ แล้วหนังสือก็ยังพูดถึงประเด็นที่สำคัญ แล้วก็อาจจะละเอียดอ่อนหน่อย คือ การรับมือกับความสูญเสีย ซึ่งเป็นสิ่งที่ เอ่อเลี่ยงยากเหมือนกันในวัยนี้
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ หนังสือแนะนำไว้ยังไงบ้างครับเรื่องนี้
ก็แนะนำให้เราเตรียมใจนะคะ ยอมรับความจริงของการพลัดพราก ฝึกการปล่อยวาง และที่สำคัญเลยคือ การหาความหมายใหม่ๆให้ชีวิตหลังจากที่เราเจอความสูญเสียนั้น อาจจะเป็นการหันไปช่วยเหลือคนอื่นทำงานอาสาสมัคร หรือใช้เวลาทำในสิ่งที่เรารักที่มันมีความหมายกับเราจริง ๆ มันช่วยเยียวยาจิตใจ แล้วก็ทำให้ชีวิตเราเดินต่อไปได้อย่างมีความสุขตามอัตภาพค่ะ
สรุปแล้ว คู่มือวัยชราเล่มนี้ก็ชี้ให้เราเห็นภาพว่า วัยชราไม่ใช่จุดจบที่น่ากลัวอะไร แต่สามารถเป็นช่วงเวลาแห่งความสงบ การเติบโตจากข้างใน และก็การค้นพบความสุขในรูปแบบที่ต่างออกไปได้ ถ้าเรามีความเข้าใจ มีเครื่องมือที่เหมาะสม
ใช่เลยค่ะ แล้วหัวใจสำคัญที่หนังสือย้ำตลอดเลยนะคะ ก็คือ ไม่ใช่แค่การรู้หลักการเหล่านี้ แต่คือการนำไปปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ ต้องใช้สติใช้ปัญญา แล้วก็ให้เวลาตัวเองในการค่อยๆ ปรับตัว ค่อยๆ เรียนรู้ไปค่ะ
กลับไปที่เรื่องว่ายน้ำอีกที อ่านคู่มืออย่างเดียวไม่พอจริง ๆ นะครับ ต้องกระโดดลงสระแล้วเริ่มฝึกฝนด้วยตัวเอง
ถูกต้องค่ะ บางทีคำถามที่เราอาจจะลองถามตัวเองดูต่อยอดจากที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ แล้วการฝึกฝนเล็กๆ อะไรบ้างที่เราพอจะเริ่มทำได้เลยในวันนี้ เพื่อจะเอาหลักการดีๆ เหล่านี้มาปรับใช้กับชีวิตเราจริง ๆ นะคะ การหาคำตอบแล้วก็ลงมือทำสิ่งนั้นอาจจะเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้ในการสร้างความสุข สร้างความหมายบนเส้นทางสายนี้นะคะ